สวัสดีค่ะ ทุกท่านเคยสงสัยไหมคะ ว่าแรงงานเกษตรกรรมคืออะไร ได้รับค่าจ้าง ค่าตอบแทนอย่างไร แล้วมีวันหยุดให้หรือไม่ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักเกี่ยวกับแรงงานเกษตรกรรมกันค่ะ การจ้างแรงงานเกษตรกรรม นายจ้างต้องทราบในเรื่องใดบ้าง ห้ามนายจ้างเรียกหรือรับหลักประกันการทำงาน ให้นายจ้างปฏิบัติต่อลูกจ้างทั้งชายและหญิงเท่าเทียมกัน เว้นแต่ลักษณะงานไม่อาจปฏิบัติเช่นนั้นได้ ห้ามนายจ้าง ผู้ควบคุมงาน หัวหน้างาน ล่วงเกินทางเพศต่อลูกจ้าง ห้ามนายจ้างให้ลูกจ้างซึ่งเป็นเด็กหญิง ยกของหนักไม่เกิน 20 กิโลกรัม และเป็นเด็กชายและหญิงไม่เกิน 25 กิโลกรัม ถ้าเป็นชายไม่เกิน 55 กิโลกรัม ลูกจ้างทำงานครบ 180 วัน มีสิทธิ์หยุดพักผ่อนได้ไม่น้อยกว่า 3 วันทำงาน โดยได้รับค่าจ้าง หากลูกจ้างทำงานในวันหยุด ต้องจ่ายค่าแรงเพิ่มขึ้น ไม่น้อยกว่า 1 เท่าของค่าจ้างต่อชั่วโมงในวันทำงาน ตามจำนวนชั่วโมงที่ทำ ลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยเท่าที่ป่วยจริง แต่ไม่เกิน 15 วันทำงาน ถ้าลาป่วยตั้งแต่ 3 วันขึ้นไป ลูกจ้างต้องมีใบรับรองแพทย์มายืนยัน แรงงานเกษตรกรรมจะต้องได้รับค่าจ้างจากนายจ้าง อย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง จ่ายเป็นเงินไทย ณ สถานที่ที่ลูกจ้างทำงานอยู่ ให้นายจ้างจัดสวัสดิการให้กับลูกจ้าง เช่น จัดให้มีน้ำดื่มสะอาดแก่ลูกจ้าง กรณีที่ลูกจ้างพักอาศัยอยู่กับนายจ้าง นายจ้างต้องจัดหาที่พักอาศัยที่สะอาด ถูกสุขลักษณะและปลอดภัยแก่ลูกจ้าง นายจ้างจ้างหรือรับเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปี ให้ทำงานเกษตรกรรม ต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ 400,000 ถึง 800,000 บาท ต่อลูกจ้าง 1 คน หรือจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 และที่แก้ไขเพิ่มเติม กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน หากท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับงานเกษตรกรรม หรือต้องการปรึกษาด้านแรงงาน สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดตราดชั้น 1 โทร 039-511-942 หรือสอบถามผ่านช่องทางเพจ Facebook สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด